งอนลุงเมื่อกี้เนี่ยลุงชาให้
ทำอะไรให้งอน
ไม่ชงชาให้
ทำอะไรให้งอนครับ
ลืมชาสั่งชา
ไม่ทำอะไรเลย
น่ารักจังเลยครับ คิดว่าถ้าได้เยอะจะเอาไปทำอะไรครับผม
มองไม่เห็นองค์ปู่
โอ้
ว่าอะไรแล้วครับ
ตอนไหนลูกป.5
พอดีบาริต้าไม่อยู่ทุกคน
มาทำอาหารหรือว่าอาจจะมา
ข้าวหลาม
FC ส่ง
ครับ
มาให้น้องหัดทำดูทุกวันเลยไม่เคยทอดผักก็ได้
ผมจะ
โอ้ เสร็จเลย
เอาถ้าอยากให้มันกรอบนาน ต้องมีวิธี คือมันไม่ต้องใส่ผงฟูให้มันกรอบนาน
ทำ YouTube อย่าใส่ผงชูนะแล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าทำ YouTube ถ้าทำผงฟูนะ งงเลย
ก็คือความฝันก็คือว่าแม่บอกว่าช่องมนโอมคือแม่แจ้งผมกับพี่โอมดูแล เลยผมพี่โอมไม่ค่อยชอบกล้องผมก็เลยจะเป็นคนถ่ายคลิปเอง ใช่แล้วก็เป็นคนตัดต่อให้ ช่องถ้าเป็นช่องผมเองก็นั่งเล่นเกมจะเล่นเกมกับพี่โอมเล่นสองคน แต่ตัดต่อก็ต้องพี่โอมนะพี่โอมตัดต่อเก่ง
แบบนี้แอดมินตกงานแล้ว
ไม่ตกไม่ตก
คือผมอาจจะ5 วันผมอาจจะ cast เกมในช่องตัวเองก็อีก2 เสาร์อาทิตย์ก็ครับช่องแม่มนโอมอาจจะวันเสาร์ก็อาจจะ2-3 คลิป
มาต่อ
ถ้าเริ่มมีทุนเยอะๆก็จะเริ่มหาจ้างทีมงานมาช่วย
โอ้
ได้ข่าวว่า
พวกเรา
ได้ข่าวว่าปิดเทอมหน้าฝันว่าจะไปไหนนะ
ตัวน้ำจะเล่นน้ำเพราะว่าร้อนมาก
ที่ว่าตั้งใจว่าจะไปไหนช่วงปิดเทอม
ส่วนน้ำเล่นน้ำ
ที่ไหน
ที่นี่มันจะ
ทีมเวิล
ยังไงอ่ะ
เมื่อไปแล้ว
มันเป็นสวนน้ำอะไรก็ได้ที่มันน่าจะใหญ่กรุงเทพ
เบอร์
สวนน้ำไงที่
ไปกรุงเทพอีก
หัวหินเนี่ยไหมที่ใหญ่ สวนน้ำอะไรนะใหญ่มาก
สวนสยาม
ได้
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ความคิดของน้องนะครับจะเป็นยูทูบแล้ว
ต้องเก็บของเรานี่ก่อนตอนนี้เก็บตังค์ทำทุนแล้ว
เก็บตังค์ก่อน
ได้เท่าไหร่นะครับในมือครับ
100ครับ
ขาดอยู่ประมาณ 999,900
ไม่เป็นไรครับบัญชีมี
เออ
โอเค
ก็รอเรียนจบ
สะสมเงินลำไปเรื่อย
รอเรียนจบก่อน
ค่ะ
เรียนจบน่าจะได้ เยอะน่าจะพอมีทุนทำอะไรหลายๆอย่าง
เออเห็นไหม
สิ่งที่ชอบที่สุดในวิชาเรียนทั้งหมดคือวิชา
วิชากีฬาครับ
กีฬา
ตีกอล์ฟ
พละ
พละศึกษา
วิชาพละศึกษา
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟด้วย
แต่เสียดายนะครับก็มันไม่ใช่สนุกก็เลยไม่ได้ตีสนุก
เออ
แต่ตีกอล์ฟก็เถอะมันไม่ไงอะผมถนัดกีฬาที่มันไม่ได้ใช้อะไรเยอะ
ครับผม
เออ
อย่างเช่นพวกบอลนี้ก็ต้องวิ่งบาสก็ต้องวิ่งบอลเล่ก็ได้
อืม
เหนื่อยใช่ไหม
นิดเดียว
อืม
เราไม่ชอบเหนื่อย
ใช่ แล้วตีกอล์ฟเขาก็แค่ยืนตี
ไป
ครับ
เฉยแต่ถ้าวิ่ง
น้องตอง กลับไหม
อืม
แต่ถ้าไล่ตามสนามมันก็ยากอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวถามอีก
อ๋อค่าแรง
เมื่อวานนี้ไปเที่ยวน้ำมีเหตุการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างที่เราไปเที่ยวเมื่อวานนี้
คือแบบว่าไงนะมันเป็นน้ำแบบว่าน้ำตก
อืม
คือแบบว่ามันก็เป็นน้ำตกนั่นแหละ <laughs> ก็คือไหลแล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆสไลเดอร์แต่เขาไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาคือมันเป็นตามธรรมชาติ
<laughs> อืม
ก็คือสไลด์ตะไคร่น้ำที่มันลื่นๆเอา
อืมแล้วมันลื่น
อ๋อ
ดีมากเลยนะ
ไปตามธรรมชาติของมันเองใช่ไหม
ใช่คือนั่งปุ๊บไหลตามไปเลยอ่ะ
ถ้าเราเนี่ยไม่รู้จะตอบยังไง
อันนี้สถานที่ที่เราไปเที่ยวเมื่อวานเนี้ยเป็นที่แรกหรือเปล่า
ที่เป็นน้ำตกเลย
อืมเมื่อวานเนี้ยที่แรกเลยที่ไป ครับ
ไป
มี FC ถามว่าน้องโอมทำไมถึงไม่ไปกับน้องน้ำมนต์
พี่โอมอยากอยู่บ้านครับ
อยากอยู่บ้านอืมอากาศร้อน
อืม
ครับอืม
ก็ร้อนจริงแหละ
<laughs>
คือไปเขาไปน้ำตกเจ็ดสีนี่คือแบบว่า
เออ
ตายเลย ปวดขาเลยขาบวมเลย
มันคืออะไร
มันเป็นน้ำตกเดินประมาณ1.5 กิโล
โอ้โห
ประมาณกิโล1 กิโลกับอีก500 เมตร
โอ้โห
โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่า
ก็คือเดินอย่างนั้นอ่ะเดินจนถึง
โอ้สุดยอด
นี้นะครับ
มันชื่อว่าน้ำตก
เลย
ยาวเลยนะ
เจ็ดสีเขาบอกว่ามี7
โอ้ย
ชั้นแต่ไปสูงสุดได้แค่ห้า
ครับ อืม
น่าจะไม่เห็นอีกแล้ว
ค่ะ
หรือว่าเหนื่อยก็ไม่รู้
เออ
ว่าอาจจะมีอีกแต่แค่ไม่ได้ไป
เออ
ก็เดี๋ยวอนาคตจะหาที่เที่ยว
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวกลับ
เออคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทัศนศึกษายามปิดเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์ จะวางแผนดีไหมถ้าวันเสาร์หน้า
ถ้าโตก็ทำเหมือนกันเลยครับ
อืม
ถ้าผมโตก็นานๆทีก็จะพาพ่อแม่ไปเที่ยว
อืม
ถ้าผม
หนึ่งจะน้องมนต์ก็จะได้อยู่กับพ่อแม่เนาะเออจะได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่เนาะอืม
ผมเริ่มจะเวียนหัวแล้วนะ
ใช่
ใช่
ถ้าโตก็คือ อาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ยังไงนะ
แล้วถามว่า น้องแอดมินน้อยเนี่ยกวนไหม เห็นได้ข่าวว่าเป็นพี่เลี้ยง
ก็น่ารักครับ ก็น่ารัก
น่ารักใช่ไหมอ่ะพูดอะไรถึงแอดมินน้อยหน่อย
ก็คือขี้ดื้อ
ว่าน้องเป็นคนยังไงบ้าง
ก็ชอบเล่น ตอนไปเที่ยวก็คือเล่นกับผมเลย
อืม เออ
ก็คือ เล่นแล้วก็นอน
โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ
ไปน้ำตกนี่ก็คืออยากเล่นน้ำอย่างเดียวน้ำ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 ระหว่างทางอยากเล่นน้ำพอเล่นก็ได้สะใจคือปากแร่แล้วก็ยังจะเล่นน้ำอยู่
เออเออ เออ ค่ะ เออ
คือต่อให้ตัวสั่นหนาวน้องก็บอกอยากเล่นน้ำเล่นอีก
เอออ่ะ FC ก็อย่าเวียนหัวนะ FC <laughs> เพราะวัยรุ่นนะวัยรุ่น
วัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่นก็จะโยกนิดนึงนะ
คุยด้วยวัยรุ่นก็เลยโยกไงลูก <laughs>
ผมไม่อยากเกรงตัวครับ
FC ก็จะมันหัว
อ่ะ
ผมนี่ปวดขามากเลย
ปีนี้ความสูงเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
ปีนี้ความสูงเท่าไหร่อ่ะยายสมรไปเทียบน้องมนหน่อย
ยังไม่ได้วัดเลย
ไปเทียบหน่อย ความสูง
โอ้โห
ความสูงนะ โอ
ยาย
้
ผมยังไม่ได้วัดเลยมันไม่มีที่ให้วัดสูงๆอ่ะ
155 นะ
มันมีที่นึงแหละแต่มันไปยาก
น่าจะ170
ก็แนะนำให้
ไม่แน่ใจครับ
อืม
170ยายว่านะ
เพราะว่าแต่ละที่วั
อืมอ่ะย่าไปย่าไป
ดก็ไม่เหมือนกัน
ย่าไป
บางอัน
ได้
<laughs> ย่าไปถึงไหน
บางที่ก็ 160บางที่ก็ 170
ไอ้ยานี่ถือให้ย่าหน่อย
เมื่อก่อนน้ำมนต์จะเพียงนี้ย่า
ยานี่ถือให้ย่าหน่อย
ตอนนี้ท่วม
ตอนนี้ย่าเพียงน้ำมนต์
ย่าไปแล้ว
ปีที่แล้ว
ย่าไปเร็วไปกับหลานหน่อยเร็ว
ตอนนี้ยาย
เออ
ตามที่กกอก
โอ้
น้ำมนต์จะเพียงนี้ย่าตอนนี้ย่าเพียงนี้
น้อง
โอ้
น้ำมนต์แล้ว
ย
เปลี่ยนไป
ย่ายายสมอนสูงกว่าย่านิดหนึ่ง น้องน้ำมนต์อันดับแรกอันดับหนึ่งเออ
ไม่ตอนอยู่กกอกน้องน้ำมนต์เขา
เปลี่ยนไปแล้ว
เตี้ยกว่ายายใช่ไหมพอมาดูนี่สูงเลยเร็วเลย
อืม
นี่เขาบอกว่าสูงสุดน่าจะ
ก็ได้ข่าวว่าย่าดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆหรือเปล่าคะ
ตั้งแต่เล็กค่ะตั้งแต่อยู่โน่น
ตั้งแต่เล็ก อื
เห็นบอกว่าไงนะ
ม ตอนเล็กเขาชอบกินอะไรที่สุดชอบความชอบ
เขาชอบไข่ทอดไข่เดี๋ยวนี้ก็ยังทอดไข่แล้วก็
ตอนไข่ เออ
ทุเรียน
ทุเรียน
ชอบทุเรียน
จะไปซื้อทุเรียนจะบอกว่า
อืม
อะไรนะ
วันนี้
นุ่มใน
เออกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
วันนี้เห็นคุณพ่อซื้อทุเรียนมาฝาก
หมดแล้ว
หมดแล้วกินหมดแล้ว
อิ่มไหมอิ่มไหม อิ่มไหมถ้าไม่อิ่มมีอีกแถวหนึ่งเดี๋ยวจะให้ <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณน้องน้ำมนต์มากครับ
พ่อเอามาตอนกินข้าวพอดีเลยต้องค่อยๆกิน
เหรอ อ๋อ
เออ
ค่อยๆกิน
เพราะอิ่มอยู่กินข้าว
ครับอืม
พอย่อยเสร็จแล้วก็คือ
น้องโอมทานไหมคะน้องโอมไม่
ไม่ กินได้แต่แค่ไม่ค่อยกินเฉย
ครับผม
อืม
ขอบคุณน้องน้ำมนต์มากค่ะนะคะ
นะครับ
ขอบคุณคร
น้องน่ารักัมากฝากผลิตภัณฑ์ด้วยอ่ะฝากผลิตภัณฑ์ก่อน
บ
ฝากผลิตภัณฑ์ถึง FC ให้ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคุณพ่อคุณแม่เรา
และ TP Skin ครับก็
ถ้าพิมพ์คำว่าวัง
ครับ
ซื้อโกโก้ซื้อ
ต้องใส่คำว่าวังหน้าก่อน
แชมพูล้างหน้าหรือว่าอาบน้ำก็ช่วยอุดหนุนได้นะครับ
ครับ
ให้พ่อแม่ครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรนี้เท่าไหร่ แต่แค่รู้ว่า ต้องอุดหนุน TP Skin ครับ
มีความภาคภูมิใจที่คุณพ่อแม่มีผลิตภัณฑ์เป็นบริษัทไว้ให้เป็นมรดกให้กับเราดีใจไหมครับ
ปักวังปู่อย่างนี้
ใจครับ
โอ้ย
อืม
แต่ต้องเหนื่อย
คิดว่า เออคิด
ถ้าดูแลต่อน่าจะเหนื่อย
โอ้ นี่คือ
อ้าว
ลุงพลป้าแตนมันจะ
สิ่งที่พ่อแม่ฝากทิ้งไว้ให้กับเรา
หรืออาจีแบบมันก็จะเป็น
อืม นะ
ชุมชนยูทูบเบอร์
<laughs>